ผมเคยเห็นวิธีการหนึ่งที่ได้ผลมากกับการแก้ปัญหาคนทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำคือติดป้ายแช่งใครทิ้งขยะลงน้ำขอให้
อันนี้ทำมาจากถุงนมจากโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะ
ถุงนมอะครับ
ใช่ใช่คือเรามาอันนั้นมันน่าจะคนละนม
และตอนนี้ครับเผือกอยู่ใน Greentech เว้นเดย์นะครับวันดีๆเว้นที่ให้โลกครับวันนี้พิเศษมากเพราะว่าได้รับเกียรติจากคุณเฉลิมพล ฮุนพงษ์สิมานนท์นะครับ Circular Economy Business Director ธุรกิจ Chemical SCG ครับชื่อตำแหน่งยาวและเข้าใจยากเหลือเกินนะครับขออนุญาตเรียกว่าพี่ต้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับพี่ต้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาตำแหน่งพี่ต้าก่อนเลยครับ Circular Economy Business Director ธุรกิจ Chemical มันคืออะไรครับพี่ต้าครับ
ต้องเล่ายาวตามที่ตำแหน่งเลยนะ
ถ้างั้นไม่ถามแล้วครับไปที่คำถามแรกเลยดีกว่าครับ
Circular Economy Business เนี่ย Circular Economy ก็หมายถึงเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือการเอาทรัพยากรมาใช้ แนวคิดก็คือว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริโภคทรัพยากรทั้งหมด แต่ที่ผ่านมาเราใช้เราก็ทิ้งไป ตอนนี้กระแสของการรักโลกนี่ก็เป็นนัยสำคัญละ ทางธุรกิจ SCG เองก็มองว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่ CSR แล้วนะ เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญกันจริงๆ เราก็เลยมองว่าอ่ะตรงนี้เป็นตำแหน่งนี้ขึ้นมาโฟกัสไปเลยนะครับทำยังไงที่เอาทรัพยากรเนี่ยกลับมาหมุนเวียนกลับมาใช้เกิดประโยชน์ให้มากขึ้น
เอาง่ายๆว่าตอนนี้เก้าอี้เนี่ยที่เรานั่งอยู่เนี่ยนี่ก็คือหนึ่งในตัวอย่างของ Circular Economy
ใช่ใช่พี่เผือกทราบไหมครับอันนี้มาจากอะไร
ถ้าผมมันก็คงฉีดมาจากพวกไฟเบอร์อะไรที่เขาทำอย่างนี้ไหมฮะ
อันนี้ทำมาจากถุงนมจากโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะ
ถุงนมอะครับ
ใช่ใช่คือเรามาอันนั้นมันน่าจะคนละนม
อ๋อ
น้องก็ทานถุงนมเนี่ยน้องก็ทิ้งถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ไปให้ความรู้เด็กแล้วบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถุงนมที่ว่านี้พอทานเสร็จแล้วไม่ใช่ขยะนะเราสามารถสร้างประโยชน์ได้น้องก็ตัดถุงนมมาล้างแล้วก็มาผสมประกอบกับธุรกิจของ SCG Chemical เองเรามีเรื่อง material อยู่ผสมกันแล้วก็ฉีดเป็นเก้าอี้ด้วยดีไซน์ที่สวยงามแบบนี้ครับพี่
ในโลกยุคนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนี่โอ้โหกำลังเป็นเรื่อง priority หรือว่าเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งเลยมุมมองของ SCG เองครับปัญหาสิ่งแวดล้อมตอนนี้ SCG มองยังไงครับ
ก็ถ้าในบริบทของสิ่งแวดล้อมอะครับ SCG มองเป็น 2 ระดับด้วยกัน คือระดับ local กับระดับ global ระดับ local คือในประเทศไทยแล้วนี่แหละ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนคงเห็นด้วยว่าประเด็นหลักๆของสิ่งแวดล้อมคือเรื่องขยะ ประเทศไทยปีหนึ่งเนี่ยมีขยะปีหนึ่ง 27-28 ล้านตันเลยนะ ในมุมของ global เนี่ยโลกที่เจริญแล้วเช่นอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องขยะเนี่ยเขาจัดการได้ค่อนข้างดีแล้ว แต่สิ่งที่เขาตระหนักแล้วเขาสนใจมากกว่าคือเรื่องของโลกร้อน สาเหตุหลักอันนึงเนี่ยก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราคายออกไปก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากอะไร ตั้งแต่เรานอนจนถึงตื่นขึ้นมาเนี่ยเราเกี่ยวข้องหมดเลยพี่เปิดแอร์ใช้พลังงานก็คายก๊าซขับรถมาที่นี่ก็คายก๊าซบริโภคทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องเนี่ยกระบวนการผลิตทั้งหมดมีคายก๊าซหมดตอนนี้มันร้อนขึ้นเรื่อยๆ SCG เองก็ใส่ใจเรื่องนี้เหมือนกันอนาคตนะครับเรามีความเชื่อว่าทั้งประเด็นเรื่องขยะเอากลับมารีไซเคิลต่อไป content พวกนี้มันจะอยู่ใน packaging พวกเราเลยต่อไปพวกสินค้าทั้งหมดจะต้องขึ้นเลยสินค้าตัวนี้มาจากรีไซเคิลเท่าไหร่ช่วยให้โลกร้อนลดลงไหมต่อไปผมเชื่อว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่ง new normal ที่เกิดขึ้นได้ในอนาคต
ทีนี้ถ้าเราพูดถึงภายในองค์กร SCG เองแหละเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องของการจัดการขยะใดๆก็ตามเนี่ยภายในองค์กรมีการจัดอีเวนต์หรือการจัดกิจกรรมยังไงกันบ้างไหมครับ
SCG เราถ้าเกิดในเมืองไทยเนี่ยเรามีพนักงานประมาณ 30,000 กว่าคน แต่ที่เนี่ยเป็นสำนักงานใหญ่ ถ้าช่วงก่อนโควิดเนี่ยรวมพนักงานรวมลูกค้ารวมทุกอย่างรวมกันเนี่ย10,000 คนงั้นลอง imagine ว่าเรามีขยะมากแค่ไหนเยอะมาก ที่ผ่านมาขยะก็ทิ้งรวมกันคราวนี้เราก็มีการแยกขยะเป็น
ครับ
6 ถัง เราทำมาปีกว่าแล้ว เรามีแยกขยะอาหารเนี่ยแล้วก็มีเรื่องของขวดน้ำซึ่งมีเยอะกระป๋องอลูมิเนียมพลาสติก
ครับ
แก้วกระดาษ แล้วก็พวกวัตถุอันตราย แล้วก็เราให้ความรู้พนักงาน ตอนนี้พนักงานก็เริ่มเป็นละ เราก็เริ่มขยายผลไปสู่ข้างนอก
จ้าครับทราบมาว่าทาง SCG เนี่ยจะมีหลักการในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของขยะเนี่ยมีคำว่า circular way คำนี้คืออะไรครับ
ต้อนความนิดหนึ่งนะว่าจริงๆ พนักงาน SCG เราทุกคนเนี่ยก่อนจะเข้ามาเนี่ยได้รับการเรียกว่า training เรื่องของอุดมการณ์4หนึ่งในอุดมการณ์4ของเราเลย ก็คือรับผิดชอบต่อสังคม สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้กับสิ่งแวดล้อม คราวนี้พอเรา circular economy มันเข้ามาเนี่ยเราก็พยายามคิดให้มันง่ายๆ decode มันจากที่เป็น concept ให้เป็น action ที่จับต้องได้ เราคิดคำว่า circular way ขึ้นมา ก็คือใช้ให้คุ้ม
ใช้ให้คุ้ม
แยกให้เป็น
แยกให้เป็น
ทิ้งให้ถูก
ทิ้งให้ถูก
เอาอีกรอบไหมครับพี่
ใช้ให้ถูก แยกให้คุ้ม ใช้ให้คุ้ม แยกให้ถูก ไม่ใช่ครับ
ใช้ให้คุ้มเนี่ยก็คือที่ผ่านมาเราจะคิดแค่ว่าใช้แล้วก็ให้เกิด product มาขายจบ ตอนนี้ไม่ใช่ต้องกลับมาคิดว่าใช้ยังไงแล้วให้มันคุ้มที่สุด อันที่2ก็คือแยกให้เป็นแยกให้เป็นเพราะว่าเรามีถังขยะที่แยกมาให้แล้ว สุดท้ายอันสุดท้ายคลาสสิกสุดก็คือต้องทิ้งให้ถูก
ตอนนี้ก็ได้ทราบถึง mindset ได้ทราบถึงพฤติกรรมของคน SCG คร่าวๆแล้วนะครับ เห็นว่ามีการได้นำ Digital Innovation ง่ายๆ ก็คือมีการทำแอปพลิเคชันสำหรับเรื่องนี้ด้วย
อย่างที่เล่าตอนแรกเรื่องของขยะเนาะเราก็มองว่าขยะจะไม่มีขยะถ้าเราแยกให้เป็น หลังจากที่เรา success ในบ้านเราเองแล้วเนี่ยเราขยายผลไปสู่ชุมชน เช่นเรามีชุมชนไร้ขยะไร้ขยะนี่คือไร้คือไม่มีขยะ แต่เราก็เรียกคำว่าไร้คำว่า like ก็คือชอบขยะด้วยพอเขาแยกขยะปุ๊บเนี่ยขยะเนี่ยสร้างคุณค่าให้เขาได้เขามีการจัดตั้งที่เรียกว่าธนาคารขยะมาหลักการเหมือนธนาคารเลยครับพี่เผือก
ครับ
พี่เก็บขยะไว้
ผมมีขยะอยู่ถุงหนึ่ง
พี่ก็มาฝากผมผมเป็นธนาคารขยะผมจะมีแต้มให้พี่แล้วก็จดแต้มไว้จริงๆก็คือเอาขยะเนี่ยมาฝากผมต้องเอาไปขายขายเสร็จปุ๊บผมก็ได้ตังค์มาก็มาแบ่งให้กับชุมชนแต่ที่ผ่านมาเนี่ยจดมือหมดเลยพี่เผือกมือนวลมือนวลนะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าข้อมูลก็จะหายเนาะข้อมูลไม่ครบดึงข้อมูลย้อนหลังก็ไม่ได้แล้วก็ถ้าปริมาณเยอะขึ้นทำไม่ทันเราเลยพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาชื่อว่าแอปพลิเคชันคุ้มค่าไลน์ add ได้เลยอยู่ในเว็บแอปพลิเคชันด้วยตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยแอปนี้เซิร์ฟธนาคารพี่ต้องเป็นสมาชิกของธนาคารตอนนี้เรามีทั้งหมด52ธนาคารขยะแล้ว
ก็เหมือนสาขาธนาคารทั่วไปเราแค่สมัครลงทะเบียนเข้าไป
ใช่ ใช่ บ้านพี่แถวไหนเดี๋ยวผมแนะนำธนาคารให้พี่ไปสมัครเป็น member ได้แล้วพี่ก็ใช้แอปของเรา
อ๋อเหรอครับ
ต่อไปเดือนเดือนนึงเนี่ยสมมติว่าพี่เก็บขยะใช่ไหมครับเขาจะบอกแจ้งพี่เลยว่าไลน์
ครับ
add มาเลยว่าวันนี้จะมีธนาคารขยะนะพี่ก็เอาขยะไปเสร็จแล้วปุ๊บพี่ไปฝากเขาไว้เสร็จแล้วพี่ได้แต้มกลับมาทั้งแต้มแต่ละที่เนี่ยมีการตีความไม่เหมือนกันบางชุมชนได้แต้มมาปุ๊บไปซื้อเป็นประกันชีวิตให้กับคนในชุมชนโรงงานอุตสาหกรรมมาไปใช้พนักงานไปใช้เสร็จปุ๊บได้แต้มก็เป็นส่วนลดไปซื้อของในโรงอาหารเขาได้
ครับ คือแล้วแต่ชุมชนเลย
ใช่ระบบเราเนี่ยเปิดกว้างมากเลยงั้นอยู่ที่ว่าการตีความเป็นยังไงขอให้คนแยกขยะให้เป็นเนาะ
ครับ
ขยะเอาไปรีไซเคิลต่อให้เกิดประโยชน์ได้แต้มกลับมา
52 สาขา
มีกรุงเทพระยองแล้วนะ
มีระยองแล้ว
แล้วก็ในปริมณฑลมีแล้วครับ
ดีมาก ๆ เดี๋ยวเอาวิธีนี้ไปใช้ที่แกรมมี่บ้างดีกว่าครับ
ได้นะครับพี่ยังไม่มีธนาคารขยะใช่ไหมพี่ที่โน่น
ผมว่าถ้ายังไม่แต่ขยะเพียบเลยครับ
อ๋อครับ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าในละแวกชุมชนหมู่บ้านของผม อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมชุมชนไร้ขยะ หรือว่าอยากจะลองมาใช้แอปพลิเคชันคุ้มค่าอย่างเงี้ยครับต้องติดต่อทางไหนครับ
ก็ง่ายมากเลยครับอย่างที่บอกตอนนี้เรามีทั้งหมด 52 ธนาคารขยะแล้วนะครับไปสมัครได้แล้วก็ใน mobile application เรานะครับก็สามารถใช้ LINE Official Account @คุ้มค่าได้เลยครับ
ถ้าใครมีไลน์ตอนนี้สามารถที่จะเข้าไปสอบถามดูก่อนได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ KOOMKAH สะดวกสบายมาก ทำไมถึงเลือกเป็น Line Official Account ครับ
มันเข้าถึงง่ายเนาะเป็น store ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นสองค่ายเนี่ยบางทีคุณป้าคุณยายที่เขาแยกขยะเนี่ยเขาจำ username password ไม่ได้ของเราปุ๊บถ้าคุณป้าคุณยายสามารถส่งสวัสดีวันจันทร์วันอังคารได้เนี่ยใช้คุ้มค่าได้แน่นอนครับ
โอ้ทั้งนั้นสบาย น่าจะใช้ได้ทุกครัวเรือนนะครับ อีกหนึ่งปัญหาที่ผมเชื่อว่าอยู่คู่กับเมืองไทยมาตลอด นั่นก็คือปัญหาขยะในแหล่งน้ำครับ เป็นปัญหาที่ผมก็เห็นมาตั้งแต่เด็กนะครับ สีมันก็จะเป็นสีแบบนั้นอ่ะ ผมเคยเห็นวิธีการหนึ่งที่ได้ผลมากกับการแก้ปัญหาคนทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำคือติดป้ายแช่งฮะคือติดป้ายแช่งฮะ ใครทิ้งขยะลงน้ำขอให้วิบัติ 3 วัน 7 วัน ใสขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่งทาง SCG มีมองถึงปัญหาขยะในแหล่งน้ำนี้ยังไงแล้วแก้ไขมันยังไงให้ยั่งยืนฮะ
ต้องย้อนความนิดนึงว่าประเทศไทยเนี่ยมีขยะปีนึงประมาณ 27-28 ล้านตันซึ่งเยอะมากลงทะเลประมาณ 25% แต่เชื่อไหมครับว่า 80% ที่ลงทะเลเนี่ยไม่ใช่ขยะที่พี่เผือกไปเที่ยวทะเลชายหาดนะจริงๆแล้วมาจากขยะตามบ้านพวกเรานี่แหละถ้าเราจะแก้ปัญหาต้องแก้ตั้งแต่ต้นทางเราให้ความรู้ชุมชนเรื่องการแยกขยะแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เรียกว่าเกือบๆปลายทางแล้ว SCG เราก็พยายามใส่นวัตกรรมเข้าไปเพื่อเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนั้นด้วยนะครับก็ขยะตรงเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยเราก็มีการใช้ concept ที่เรียกว่าเอาขยะมาเก็บขยะนวัตกรรมของเราเนี่ยก็คือทุ่นลอยน้ำนะครับดักขยะได้นะครับซึ่งเรามีความร่วมมือกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทุ่นนี้ลองอธิบายให้ฟังว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงทำจากอะไรครับ
ส่วนประกอบส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เอาจากขยะจากโรงงานเรามาเป็นส่วนประกอบแต่อย่างเดียวไม่พอนะครับเพื่อให้มันอยู่ได้คงทนเนี่ยประกอบกับนวัตกรรมของเราเรื่อง material เป็นทุ่นเนี่ยตัวนี้จะเป็นของดีเพื่อให้ประกอบกันแล้วเนี่ยอยู่ได้ทนนานแล้วก็ตอบโจทย์ในการดักขยะได้
อ๋อ คือเป็นการผสมผสานระหว่างการใช้ขยะที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีมูลค่าแล้ว เอามาผสมผสานกับเทคโนโลยี นวัตกรรมที่ทาง SCG มีอยู่ เกิดเป็นเจ้าทุ่นกักเก็บขยะตัวนี้ ใช้งานได้นานแค่ไหนครับ
ก็เราเชื่อว่าอยู่ได้ถึง 25 ปีครับ
โอ้โห
เรามีทั้งหมด 20 กว่าจุดแล้วนะทั่วไทยเก็บขยะได้ 700 กิโลต่อวันเราพร้อมขยายผลนะพี่เผือกมีบ้านริมน้ำไหมเดี๋ยวเอาไปตัวนึง
โอ้แหมบ้านบนดินนี่ยังแหมทุกวันนี้นี่ยังส่งไม่หมดเลยครับ แต่ถ้าใครมีบ้านริมน้ำเนี่ยสามารถเอาอันนี้ไปตั้งไว้ ก็สามารถช่วยได้
ใช่ก็อยู่ตรงแม่น้ำลำคลองไงฮะเพราะส่วนใหญ่เราก็อยากให้หลังบ้านเรามันก็สวยงามไม่มีขยะใช่ไหมตรงนี้นะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จัดการได้
ใช่ครับ ครับ หลังจากที่เราใช้ขยะเก็บขยะมาแล้วนะครับ แปลว่าเรากำลังได้ขยะกลับมาก้อนใหญ่เลยครับ เอาไปไหนต่อครับขยะก้อนนี้
อันดับแรกพอเก็บเสร็จปุ๊บเราต้องแยกก่อนเนาะพอแยกเสร็จปุ๊บก็แบ่งประเภทของมันนะครับบางที่ถ้าเกิดมีโรงรีไซเคิลใช่เก็บกระดาษก็มีกระดาษเรามีธุรกิจกระดาษเราเอง เรารีไซเคิลกลับไปเป็นกล่องได้
รีไซเคิลกลับมาใช้ได้
ยิ่งช่วงนี้ช่วงโควิดเนี่ยซื้อของออนไลน์เยอะอย่างเงี้ยกระดาษนะครับทำเป็นกล่องเป็นพลาสติกก็ทำรีไซเคิลนอกจากรีไซเคิลเราก็มี upcycle ด้วย
Upcycle
upcycle ก็คือว่าของเดิมกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งแต่มูลค่ามากกว่าเดิมเก้าอี้ที่พี่เผือกนั่งเมื่อกี้ไงครับ
อันนี้คือตัวอย่างเลยตัวอย่างแรกเลย
ใช่ใช่ถุงนมมันถุงกี่บาทเองถูกไหมครับเก้าอี้ตัวนี้พี่เผือกจะซื้อสัก 30,000 อย่างเงี้ยใช่ไหมแหมมันก็
เหมือนตอนนี้ผมมีบิลเรียกเก็บเงินรออยู่ยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ พี่ต้าครับแล้วตอนนี้แน่นอนเราอยู่ในคอนเซปต์ของเว้นเดย์ครับ Green Tech เว้นเดย์ วันดีๆเว้นที่ให้โลกในมุมมองของพี่ต้าเองในมุมมองของ SCG ครับเราควรเว้นอะไรก่อนเป็นอันดับแรกครับตอนนี้
คือถ้าเป็นในมุมของสิ่งแวดล้อมนะสิ่งที่อยากจะเว้นเนี่ยก็คือเว้นจากการคิดแบบเดิมๆทำแบบเดิมๆแล้วเราก็เป็นบริษัทผลิตของเนาะคิดแบบเดิมๆก็คือว่าเราผลิตของออกมาเยอะๆแล้วก็ขายออกไปด้วยสเกลที่เยอะๆอยากชวนให้เว้นการคิดแบบนั้นกลับมาคิดแบบเศรษฐกิจหมุนเวียนคือ circular economy คิดยังไงที่จะเอาทรัพยากรที่เราใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำได้อีกสิ่งไหนที่ใช้มากๆลดลงได้ไหมเราไม่ได้พูดถึงแค่ตัวพลาสติกกระดาษกระป๋องนะครับแต่พูดถึงพลังงานด้วยไฟฟ้าอากาศทุกอย่างเนี่ยน้ำด้วยเรามองให้ครบแล้วพี่เผือกล่ะครับ
ครับ
ถ้าถามพี่เผือกว่าอยากเว้นพี่เผือกอยากเว้นอะไรครับ
โอ้ถ้าเป็นช่วงนี้ถ้าอยากจะเว้นสักชั่วโมง2 ชั่วโมงที่ไม่ต้องอุ้มลูกหรือว่าไม่ต้องมีภรรยาอยากเป็นหนุ่มโสด
เอามีลูกแล้วเหรอครับเนี่ย
โอ้ร้องไห้เก่งครับอันนี้หยอกๆนะครับเดี๋ยวภรรยาดูอยู่นะครับ ช่วงนี้ผมเว้นอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเว้นการใช้แอร์ครับผมรู้สึกอันนี้ง่ายสุดสำหรับผมครับถ้าเปิดแอร์แล้วบ้านเริ่มเย็นแล้วเนี่ยผมจะปิดเว้นมันซะหน่อยแล้วก็เปิดพัดลมแทนอะไรแบบนี้ครับพอได้ไหมครับพี่ต้า
โอ้ได้เลยครับ
โอ้สบายใจตอนนี้ได้ช่วยโลกแล้ว
แต่ที่อยากจะชวนเพิ่มก็คือว่าอย่าให้เว้นในการทิ้งขยะรวมกันแยกเป็น2ถังขยะเปียกขยะแห้งแค่นี้แหละครับถ้าทุกคนเป็นอย่างพี่เผือกได้หมดผมเชื่อว่าประเทศไทยจะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น
ครับ นอกเหนือจากปิดแอร์เว้นการใช้แอร์ของผมแล้วเดี๋ยววันนี้ผมกลับไปผมจะมีเรื่องให้เว้นอีกหนึ่งอย่างเลยครับผมจะกลับไป Circular Way จากที่พี่ต้าบอกผมครับใช้ให้คุ้มแยกให้เป็นทิ้งให้ถูกครับ
สุดยอดครับ